เรื่องตั้งร้านผิดที่มีที่อยู่ผืนหนึ่งเป็นที่ริมทางที่ติดถนนใหญ่ประกาศขายอยู่จนเสี่ยเอกเกิดความสนใจและได้มาดูที่ที่ตรงนี้จึงเห็นว่าที่นี้เป็นทำเลที่ดีเพราะอยู่ติดถนนใหญ่ถึงแม้ข้างๆจะเป็นทางสามแพร่งแต่ก็น่าจะทำเป็นอู่ซ่อมรถและมีมินิมาร์ทเล็กๆได้เพราะที่ตรงนั้นเป็นที่กว้างและมีรถสัญจรผ่านไปมาเยอะจึงทำให้เสี่ยเอกอยากได้ที่แห่งนี้มากแต่เมียของแกก็ยังพูดยังคอยห้ามเสมอเพราะเธอคิดว่าที่ที่ติดทางสามแพร่งแบบนี้มันไม่น่าจะเป็นทำเลที่ดีเธอจึงไม่อยากให้เสี่ยเอกมาทำธุรกิจอะไรตรงนี้แต่ไม่ว่าภรรยาจะคอยห้ามปรามแค่ไหนเสี่ยเอกก็ไม่ได้สนใจอะไรแถมยังมองว่าภรรยาไร้สาระจนเกินไปเพราะมันคนละยุคคนละสมัยกันแล้วความเชื่อนี้มันเป็นความเชื่อตั้งแต่ปู่ย่าตายายและเดี๋ยวนี้ที่ดีๆก็หายากมันเลือกไม่ได้เหมือนแต่ก่อนแล้วและจากนั้นไม่นานเสี่ยเอกก็ตัดสินใจซื้อที่ตรงนี้เพื่อเปิดอู่ซ่อมรถจากนั้นเขาก็ติดต่อช่างให้มาทำการก่อสร้างอู่ซ่อมรถตามแบบที่ตัวเองวางแผนเอาไว้ซึ่งตลอดเวลาเสี่ยเอกก็ปล่อยให้ช่างทำโดยที่แกก็ไม่เคยลงมาดูหน้างานด้วยตนเองเลย จนกระทั่งผ่านไปเดือนหนึ่งอู่ก็ถูกสร้างเสร็จเรียบร้อยแกถึงเพิ่งจะมาดูพอมาดูเสร็จก็เห็นว่าช่างก็ทำงานเรียบร้อยปกติตามแบบที่แกวางไว้แกจึงสั่งให้ลูกน้องขนของเข้ามาในอู่บางส่วนและจัดวางสินค้าให้เรียบร้อยเพื่อที่แกจะได้ทำบุญเลี้ยงพระในวันถัดไปจนถึงวันทำบุญเลี้ยงพระทุกอย่างก็ดูผ่านไปได้ด้วยดีจนกระทั่งตอนพระกลับพระรูปหนึ่งก็มองไปรอบๆแล้วก็พูดขึ้นมาว่าถ้ามีโอกาสตัวโยมหรือลูกน้องที่อยู่ที่นี่ต้องทำบุญใส่บาตรทุกวันนะแล้วก็อย่าลืมอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ที่อยู่ที่นี่ด้วยซึ่งพอเสี่ยเอกกับภรรยาได้ฟังก็ทำหน้างงๆแต่ทั้งคู่ก็พยักหน้ารับปากกับพระไปและในวันต่อมาเสี่ยเอกก็เปิดร้านทำการเลยซึ่งด้วยความที่เป็นร้านเปิดใหม่ลูกค้ายังไม่ค่อยรู้จักเสี่ยจึงสั่งให้ลูกน้องไปทำป้ายใหญ่ๆติดไว้ที่ถนนหน้าบ้านซึ่งก็ดูเหมือนว่าหลังจากที่ติดป้ายไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรเพราะลูกค้าเห็นแต่ก็ไม่เข้ามาใช้บริการอยู่ดีจนมีอยู่คืนหนึ่งเสี่ยเอกก็ได้ยินเสียงเหมือนมีคนขับรถมาจอดที่หน้าร้านโดยตอนที่ได้ยินเสียงรถเขาก็ดีใจมากคิดว่าเป็นลูกค้าเข้าเสี่ยเอกจึงรีบวิ่งออกมาดูหน้าร้านแต่ก็ไม่เจอใคร เขาจึงยืนงงอยู่หน้าร้านก่อนที่จะกลับเข้าไปในบ้านจนกระทั่งตกดึกในขณะที่เขากับภรรยานอนอยู่เสี่ยเอกก็ได้ยินเสียงดังโครมดังมาจากหน้าร้านไม่ใช่เขาที่ได้ยินคนเดียวภรรยาของเขาก็ได้ยินจนสะดุ้งตื่นและรีบวิ่งออกมาดูด้วยกันจึงได้เห็นว่ามีรถยนต์ขับมาชนป้ายร้านที่เสี่ยทำติดไว้ข้างทางจนทำให้ภรรยาของเสี่ยตกใจมากเพราะสภาพรถคันนั้นพังยับเยินเธอจึงบอกว่าเธอกลัวให้เสี่ยไปดูคนในรถก่อนเดี๋ยวเธอจะวิ่งไปเอาโทรศัพท์และแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยพอภรรยาพูดจบเธอก็วิ่งกลับเข้าไปในบ้านส่วนเสี่ยก็มองไปในรถโดยที่ไม่ได้สนใจคนในรถเลยเพราะแกมัวแต่สนใจป้ายชื่อร้านที่เพิ่งทำมาซึ่งตอนนี้มันพังยับเยินเหมือนกันเสี่ยจึงบ่นให้คนที่ขับรถมาชนว่าป้ายก็อันตั้งใหญ่ขับมายังไงวะถึงไม่เห็นไม่รู้ว่าเมาหรือเปล่าถ้าเมาก็ปล่อยให้แม่งตายไปเถอะและในขณะที่เสี่ยเอกบ่นอยู่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นเมื่ออยู่ดีๆก็มีอะไรบางอย่างกลิ้งออกมาจากหน้ารถแล้วหล่นตุ๊บลงไปที่ป้ายที่เสี่ยกำลังมองอยู่จนทำให้เสี่ยเอกถึงกับช็อกเพราะมันคือหัวของคนเสี่ยเอกร้องโวยวายด้วยความตกใจพร้อมกับถอยหลังจนล้มและในตอนที่เขาล้มลงไปนั่นเองเขาถึงเห็นว่ามีร่างที่ไม่มีหัวกำลังคลานออกมาจากหน้ารถส่วนหัวที่กลิ้งอยู่ก็พูดขึ้นมาว่าใจคอมึงไม่คิดจะช่วยกูจริงๆหรอตอนนั้นเองเสี่ยเอกเอามือปิดตาแล้วร้องสุดชีวิตจนหมดสติไปจนภรรยาได้ยินเสียงจึงวิ่งออกมาดูและพอเธอวิ่งมาถึงหน้าร้านเธอก็ต้องช็อกเหมือนกันเพราะภาพอุบัติเหตุที่ชนกับป้ายเมื่อสักครู่นี้มันไม่มีแล้วมีแต่ป้ายหน้าร้านที่ยังตั้งอยู่ปกติกับเสี่ยที่นอนแน่นิ่งอยู่เธอยืนงงอยู่ตรงนั้นสักพักจนรถพยาบาลที่โทรเรียกก็มาถึงพอดีแต่ก็กลับกลายเป็นว่าไม่ได้มีอุบัติเหตุตามที่ภรรยาของเสี่ยได้โทรแจ้งแต่กลับได้ปฐมพยาบาลเสี่ยที่หมดสติแทนซึ่งพอเจ้าหน้าที่มาเยอะๆคนที่เป็นภรรยาก็ตกใจแล้วก็ยกมือไหว้ขอโทษทุกคนพร้อมทั้งเล่าเหตุการณ์ว่าเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้จริงๆเพราะเธอเห็นกับตาว่ามีอุบัติเหตุอยู่หน้าร้านทำให้เจ้าหน้าที่บางส่วนหัวเสียเพราะว่าต้องเสียเวลาออกมาแต่ก็มีเจ้าหน้าที่บางคนเชื่อในสิ่งที่ภรรยาของเสี่ยเอกบอกเพราะตัวเขาเองเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้บ่อยมากคนที่อยู่มานานจะรู้ว่าใครที่มาสร้างบ้านหรือมาทำร้านค้าขายอะไรตรงนี้ก็ต้องเจอแบบนี้อยู่บ่อยๆจนอยู่กันไม่ได้และต้องย้ายออกแทบทุกคนให้สังเกตง่ายๆว่าทำไมไม่มีชาวบ้านวิ่งออกมาดูที่หน้าร้านเลยทั้งๆที่มีรถชนเสียงดังสนั่นหวั่นไหวซึ่งนั่นก็เป็นเพราะว่าชาวบ้านเขาไม่ได้ยินแบบที่เจ้าของบ้านสองคนนี้ได้ยินและตัวเขาเองก็ได้รับแจ้งเหตุแบบนี้จากคนที่เคยอยู่ตรงนี้มาก่อนพอเจ้าหน้าที่พูดแบบนั้นภรรยาของเสี่ยก็ยิ่งใจคอไม่ดีพอพยาบาลปฐมพยาบาลเสี่ยจนฟื้นเจ้าหน้าที่ทุกคนจึงได้ขอตัวกลับเธอจึงหันไปบอกสามีว่าพรุ่งนี้เช้าให้ปิดร้านจะได้ไปทำบุญที่วัดพอไปถึงหลวงพ่อก็ถามว่าก็ได้ทำบุญตักบาตรกันบ้างไหม ทั้งคู่ก็เอาแต่ส่ายหัวเบาๆหลวงพ่อจึงบอกว่าก็ได้บอกไปแล้วเพราะตรงนั้นเป็นทางสามแพร่งเป็นตำแหน่งไม่ดีเป็นที่อัปมงคลคนที่จะมาทำอะไรตรงนี้ได้ต้องมีจิตใจที่ดีงามจิตใจแน่วแน่เพราะตรงนั้นมันเกิดอุบัติเหตุบ่อยวิญญาณคนตายเลยเยอะเป็นธรรมดาเพราะฉะนั้นใครที่จะมาอยู่ต้องรู้จักทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้เขาถ้าเขาอยู่ได้เป็นสุขเราก็อยู่ได้เป็นสุขเขาจะได้ไม่มาก่อกวนเอาพอได้ฟังแบบนั้นคราวนี้ทั้งคู่ก็พยักหน้ารับปากและรับมาปฏิบัติตามโดยดีและตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาภรรยาก็สร้างศาลไว้หน้าบ้านพร้อมทั้งตื่นขึ้นมาตักบาตรเกือบทุกเช้าเพื่อให้วิญญาณเหล่านั้นได้อยู่กันอย่างมีความสุขและเพื่อครอบครัวของเธอจะได้ทำมาค้าขายขึ้นนั่นเอง